เจษ เจษฎ์พิพัฒ ประกาศปิดฉากรัก สี่ ปี โพสต์เพลงนี้ทำน้ำตาแทบไหล วันนี้ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านเจษ เจษฎ์พิพัฒ ติละพรพัฒน์ออกมายืนยันแล้วว่า ตนนั้นได้เลิกกับวิว วรรณรท สนธิไชย ท่ามกลางกระแสข่าวลือสะพัด โดยหนุ่มเจษยืนยันว่าเลิกกันสักพักแล้ว การตัดสินใจครั้งนี้คุยกันต่างรู้สึกว่าพยายามปรับเข้าหากันมาเรื่อยๆ แต่ก็ไปต่อไม่ได้ ตกลงจบกันด้วยดี โดยไม่มีมือที่สาม ต้องขอโทษปรางกัญญารันที่โดนโยงจนเกิดดราม่านอกจากนี้พบว่าวันนี้หนุ่มเจษก็ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว แอท เจด เจ พี พี โดยโพสต์สตอรี่ ไอ จี เป็นเพลงใหม่ของแพทวงเคลียร์ โดยสาวแพทได้โปรโมทบอกว่า สปอยเพลงใหม่สำหรับคนลืมยากทุกคน move on ได้ใช้ชีวิตได้ แต่เหลืออย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือ เหลือแค่ลืม ติดตามชม เอ็ม วี หก กันยายนนี้ ไม่รู้ว่าหนุ่มเจษแชร์เพราะโดนใจหรือช่วยโปรโมท แต่งานนี้ทุกคนที่ได้ฟังน้ำตาไหลน้ำตาท่วมทุกรายจ้า สำหรับเส้นทางความรักของเจษกับวิวนั้น เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งคู่สนิทกันจากการร่วมงานในละครเรื่องทะเลริษยา ด้วยเคมีที่เข้ากันได้ดี ทำให้เจษวิวกลายเป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับเชียร์ให้เป็นคู่จริงนอกจอ จากนั้นก็มีภาพคู่ถูกปล่อยในอินสตาแกรมแบบถี่ๆ จนทำให้เกิดแรงเชียร์อย่างหนัก และมีแฟนๆสงสัยว่าตกลงทั้งสองคนคบกันหรือเปล่า เพราะมีภาพหวานออกมาให้เห็นบ่อยมาก หลังจากนั้นหนึ่งเดือนถัดมา วิวก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าคบกันกับเจษจริงๆ โดยบอกว่าฝ่ายชายเป็นคนน่ารัก นิสัยดี และมีโมเมนต์มุ้งมิ้งออกมาแบบไม่มีกั๊ก ซึ่งวิวเคยเล่าว่าทั้งคู่รู้จักกันเพราะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องในวงการบันเทิง ช่วงจังหวะเวลาที่ทั้งคู่โสด จึงมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กัน และเจษเผยว่าตนเองประทับใจวิวเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจากนั้นก็มีโอกาสได้คุยกัน จากนั้นทั้งคู่ก็มีโมเมนต์หวานออกมาให้เห็นต่อเนื่อง ทำเอาแฟนๆหลายคนต่างเชียร์อยากเห็นทั้งคู่ลงเอยมีงานวิวาห์